ค่ะหลังจากที่ทราบกันไปแล้วนะคะว่าในการที่หลายๆท่านนะคะเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของศิวิไลมาช้อปปิ้งฟรีเนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างนะทั้งในเรื่องของเข้ามาสร้างรายได้นะรวมไปจนถึงการที่เอาสินค้าค่ะเข้ามาขายที่ศิวิไลนะและอีกหนึ่งนะคะสิ่งดีๆที่ครูไก่บอกเลยว่าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์อย่างศิวิไลค่ะแตกต่างจากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์อื่นตรงที่ว่าค่ะวันนี้แอปพลิเคชันของเรามีเกมมาให้เล่น แน่นอนค่ะคุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะที่แอปพลิเคชันช้อปปิ้งอื่นเขาก็มีเกมให้เล่นสิครูไก่แต่ไม่เห็นมันจะแตกต่างกันเลยนะอยากจะบอกว่าแตกต่างค่ะถ้าเป็นเกมอื่นนะในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งอื่นเนี่ยเรานะคะเวลาที่เราเล่นเนาะก็จะได้แค่คูปองส่วนลดการจัดส่งฟรีจริงไหมแต่ที่ศิวิไลมอลล์ค่ะเกมที่คุณเข้ามาเล่นในแอปพลิเคชันของเราเป็นเกม เอ ไอ ค่ะที่จะช่วยคุณนะคะให้มาผลิตเงินได้ฟรีตลอดชีพค่ะ ทำให้คุณได้มาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนผลไม้ เอ ไอ ฟรีกับเราที่สามารถผลิตเงินให้คุณได้ฟรีตลอดชีพค่ะคุณสามารถนำเงินนั้นค่ะมาช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้สินค้าในแอปพลิเคชันของเราได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องควักเงินสดรวมไปจนถึงนะคะสามารถที่จะแปลงเงิน voucher ที่คุณผลิตได้ค่ะออกมาเป็นเงินสดเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจติดตามคลิปหน้านะเดี๋ยวครูไก่จะมาบอกกันว่าเกมของเราเป็นยังไงและสามารถสร้างรายได้ให้ได้ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ